สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุลมในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เราก็จะไปเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาคนนั้น นะ เขาคนนั้นคนเก่าๆนะคะ ของคุณตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ตัวเขานะคะ อยากจะ take action อะไรกับคุณอยู่ไหมนะ แล้วก็ตัวเขามีข้อความอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับตัวคุณบ้างเนาะ คลิปนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่เนาะ คนคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเคยคบ คนเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่า แฟนเก่านะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่เอาเป็นว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในเวลานี้อาจจะนิ่งเงียบกันไปแล้ว ห่างหายกันไปแล้ว จบจากนะคะ เลิกลากันไปแล้วเนาะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาอะไรกัน แล้วก็ไม่คุยกันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ก็สามารถเข้ามาส่องนะคะ ส่องคนรักเก่าของคุณได้นะคะ ในคลิปนี้นะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ move on ไปแล้วนะ แล้วก็มีความรักครั้งใหม่นะคะ เนาะ มีความรักความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เข้ามาดูนะคะ ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ move on ไปเลยเนาะ ไปโฟกัสนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะดีกว่านะ อ่า คลิปนี้นะคะ ก็ให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อาจจะยัง move on ไม่ได้ ยังรู้สึกว่ายังอยากรู้เรื่องราวของคนคนนั้นอยู่เนาะ อ่า ก็ให้ส่องกันแค่แบบว่า เออพอน่ารักแค่นั้นก็พอเนาะ โอเค อ่ะ มา เรามาดูกัน ชาวธาตุลมนะคะ ก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ช่องของเราแบ่งวันที่นะคะ อิงตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ แต่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ในเรื่องของการแบ่งวันที่นะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ใกล้เคียง นะ กับเรื่องของเรากับเขาคนนั้นนะคะ จะชมแบบไทยก็ได้นะ ชมแบบลัคนาราศีก็ได้นะคะ จะชมแบบไหนก็ได้หมดเลยนะ พลังงานในคลิปนะคะ มันอาจจะไปตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะ โอเค อ่ะมา เราไปเริ่มกันที่ พลังงานนะคะ ของเขาในเวลานี้ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้ ชีวิตของเขานะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกัน แปดเหรียญนะคะขึ้นมาตามมาด้วย เก้าดาบ สองเหรียญนะคะ ตัวเขามีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินหรือเปล่าเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะคะ รายได้นะ ดูเหมือน ติดติดขัดขัดเนาะชีวิตของเขานะคะ มีไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็สิบดาบนะคะขึ้นมา อ่ะ อาจจะมีพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ จากพลังงานนะคะที่เปิดขึ้นมา ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างดูแล้วว่าเก้าดาบสิบดาบมาเนี่ยสองเหรียญมา สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ในฝั่งของตัวเขา เขาอาจจะกำลังมีปัญหาอะไรในชีวิตของเขาอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นปัญหานะคะในเรื่องของการงานนะ การงานมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ อุปสรรคเยอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเหมือนกัน ว่าอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการเงินที่แบบ เอ่อ เงินตึงมือ เงินช็อตนะคะ เงินหามาได้ไม่พอใช้นะ หามาได้เท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ออกไป เออ ไม่มีเหลือเก็บเลย แล้วก็ไม่ค่อยพอใช้ด้วยนะ อารมณ์แบบว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ อ่า ตัวเขานะคะ อาจจะมีงานมีการทำก็จริงนะ แต่ว่ารายได้ของเขานะคะ มัน มันอาจจะแบบคือมันมีรายได้เข้ามาแหละ แต่ว่าตัวเขาอะมันมีรายจ่ายที่เยอะกว่านั้นนะคะ ที่รออยู่ ฉะนั้นนะคะ รายได้ที่หามานะ มันก็เลยไม่ cover ในเรื่องของรายจ่ายสักทีนะคะ บางทีชีวิตก็ค่อนข้างติดลบเหมือนกันนะ อืม อาจจะต้องแบบว่าเอาตรงนั้นไปโปะตรงนี้ เอาตรงนี้มาจ่ายตรงนั้นนะคะ หมุนเงินนะ หมุนไปหมุนมานะคะ จนปวดหัวไปหมดแล้ว แล้วก็ ดูแล้วนะคะ ก็เครียดมากๆด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าตัวเขานะคะ ไปลงทุนทำอะไรไว้นะ ก็ดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ค่อย work นะ เออ อาจจะมีการเหมือนกับแบบขาดทุนนะคะ ธุรกิจอะไรที่ไปทำไว้อาจจะขาดทุนไม่เป็นอย่างที่คิดหวังไว้นะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเหมือนกับว่า เออ การเหมือนกับถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ถูกแบบว่า เออ เรียกว่าอะไร ถูก ทรยศหักหลังอะไรประมาณนั้นก็ได้ด้วยนะคะ ดูแล้วนะบอกเลยว่าชีวิตของเขานะคะ ในตอนนี้นะ ไม่มีคำว่าแฮปปี้ ไม่มีคำว่ามีความสุข มีแต่คำว่าเครียดนะคะ ปวดหัวนะ แล้วก็รู้สึกทุกข์ทรมานนะคะ อย่างแสนสาหัสเหมือนกันนะ ที่เห็นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเขานะคะ บางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะ อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของตัวเขาเอง หรือว่าอาจจะเป็นสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านผู้ใหญ่ในครอบครัวของเขาก็ได้ แล้วมันก็อาจจะเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เขาอะ ต้องหาเงินอะเออ เพราะว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายรายจ่ายนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ค่ายา ค่ารักษาพยาบาลอะไรนะคะ ของผู้ใหญ่ในบ้านของเขาด้วยนะ อ่ะ ในครอบครัวเขาอาจจะมีใครนะ ที่แบบว่ากำลังป่วยหนักเนาะ และอาจจะต้องแบบใช้เงินเยอะนะคะ นะ มันก็เหมือนกับว่ามันมีเหตุจำเป็นแหละ ที่เขาต้องใช้อ่ะ คือทุกอย่างอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ตัวเขาต้อง ต้องหาเงินมาน่ะ แล้วก็เอามาจ่ายนะคะ เอามาใช้นะ ด้วยเหตุจำเป็น เนาะ แต่ทีเนี้ยว่าไอ้เหตุจำเป็นของเขาอะ มันค่อนข้างประเดประดังนะคะ เข้ามาพร้อมๆกันเลยอะ หลายๆเรื่องเลยนะคะ อาจจะแบบมีภาระหนี้สินอะไรค่อนข้างเยอะด้วยก็ได้นะ อาจจะแบบหนี้สินรุงรังนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถนะ ผ่อนมือถือผ่อนนั่นผ่อนนี่นะคะ ผ่อนหลายอย่างมากเนาะ จนตอนนี้นะคะ เงิน เงินตึงมือนะ หามาได้เท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะแบบไปค้างค่างวดอะไรใครเขาไว้บ้างนะคะ ไม่ได้ชำระตามกำหนดนะ อาจจะแบบ เอ่อ โดนเจ้าหนี้ทวงหนี้นะคะ อะไรประมาณนั้น ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเครียดมากๆ แล้วก็ เหมือนว่ามันหาทางออกไม่ได้นะ ในบางครั้งนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าแบบมันเครียดมากนะ ทรมานใจมากๆเลย อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็อาจจะ เหมือนกับ มีการอาจจะไปไหว้พระนะคะ ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเนาะ เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นแบบที่พึ่งสุดท้ายหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้นะคะ ในเวลานี้ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาอะมันหนักหนาสาหัสนะคะ หลายเรื่องนะ หลายเรื่อง หลายประเด็นนะคะ ในชีวิตที่ต้องจัดการ แต่ว่ายังจัดการแบบ ยังจัดการไม่ได้เรียบร้อยสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ ดูติดขัดอุปสรรคปัญหาเยอะนะ ตัวเขาอาจจะ เหมือนอยากหาที่พึ่งทางใจเนี่ยแหละนะ เพราะเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจะ จมอยู่กับความทุกข์ ไม่อยากจะจมอยู่กับความเครียดแบบนี้อีกต่อไปแล้วเนาะ โอเค อ่ะ งั้นเราไปดูกันต่อนะ ไปดูต่อนะคะว่าแล้วตัวเขา ยังอยากจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้กับคุณอยู่ไหมเนาะ อ่า ตัวเขายังอยาก take action อะไรในความสัมพันธ์นี้กับตัวคุณอยู่ไหม โอ้ ดูเหมือนเขาอยากเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ เหมือนอยากเคลียร์ กำลังรอหาจังหวะอยู่นะเนี่ย อ่า ถ้าถามว่าตัวเขานะคะ อยากจะ take action อะไรกับคุณอยู่ไหมในความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะต้องไปคิดวางแผนก่อนนะ เออ คือจะมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ กลับมาคุยกับคุณมันไม่ได้อะ ต้องมีการไปวางแผนมาก่อน แล้วก็ต้องดู ดูสถานการณ์ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะ คุณสองคนอาจจะเคยมีประเด็นอะไรกัน หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรกันที่มีการแบบว่า เอ่อ ใช้คำพูด ใช้อารมณ์ ทำร้ายกันให้เจ็บ อาจจะมีการใช้คำพูดนะคะ ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันไป อาจจะมีการ เอ่อ ทรยศหักหลังอะไรกันนะ หรือว่าอาจจะมีประเด็นกันนะคะ ในเรื่องของ การที่ตัวเขาที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ถือไว้สองช้อยก็ได้ด้วยนะคะ แบบมีสองตัวเลือกเนอะ แล้วก็เลือกไม่ได้นะคะ แล้วในบางท่านนะคะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามันรักๆเลิกๆนะ มามาหายๆนะคะ คุณกับเขาเนาะ อ่ะ แล้วก็แน่นอนแหละว่าที่ผ่านมานะ คุณสองคนนะมีประเด็นกัน แล้วมันก็มีการถอดใจหันหลังเดินจากกันไป อาจจะเป็นตัวคุณนะ ที่หันหลังนะคะ ถอดใจจากเขาไป ทำให้ตัวเขารู้สึกว่า เขาเอง ก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่แหละ แต่ว่าจะทำยังไงดีล่ะ <coughs> คนคนนี้นะคะ ดูแล้วนะ เขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่เหมือนกับว่า จะคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขา จะต้องมีการคิดวางแผนก่อนนะ ถึงจะลงมือทำนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Magician ขึ้นมาด้วยอะ เหมือนกับว่าตัวเขาอาจจะมีการเหมือนว่า อาจจะมาเปิดคลิปดวงนี้แหละค่ะดู เพื่อหาแนวทางหาไกด์ไลน์ให้กับตัวเขาเนอะว่าเขาจะทำยังไงดีนะ กับความสัมพันธ์นี้จะทำยังไงกับตัวคุณได้บ้างนะคะ แล้วก็ บางกรณีนะคะ ตัวเขาอาจจะมีการไปปรึกษาดูดวงแบบส่วนตัวมาก็ได้นะ เพราะว่าอยากรู้นะคะว่า เขาก็อยากรู้ว่าตอนนี้ตัวคุณเป็นยังไง มันมีแนวโน้มไหมว่าคุณกับเขา จะได้กลับมาหากันหรือเปล่า ถ้าเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะทำสำเร็จไหม หรือว่าเขาควรจะต้องทำยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ ตัวเขาอาจจะเครียดมาเยอะแล้วเนาะ คือให้เขาแบบ คิดเองคิดอยู่คนเดียวเขาคิดไม่ออก ฉะนั้นนะคะ บางทีเขาก็ อยากจะมีตัวช่วยเนาะ ก็อาจจะไปปรึกษาดูดวงส่วนตัวมาเนาะ เพื่อจะหาแนวทางหาไกด์ไลน์นะคะ ให้กับชีวิตของเขานะ แล้วหลังจากที่เขานะคะ ไปปรึกษาดูดวงส่วนตัวมาแล้วนะ <coughs> เหมือนกับว่า เขา อาจจะดูแบบ อาจจะไปดูไปปรึกษากับหมอดูมาหลายท่านเหมือนกันด้วยนะเอออาจจะไม่ใช่แค่แบบ คนสองคนนะ อาจจะไปดูแบบว่าหลายคนเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามรวบรวมสถิติอยู่อะว่าเอ๊ะไปดูมาตั้งหลายเจ้าเออส่วนใหญ่ เขาบอกไปในทิศทางไหนนะคะ เขาก็จะเอา ไกด์ไลน์ต่างๆเหล่านั้นนะคะพยายามมามาเรียบเรียงอะว่าเออเขาควรจะทำยังไงดีอะดูแล้วนะคะมันก็อาจจะ เหมือนว่า ยังมีแนวโน้มกับคุณอยู่นั่นแหละเนาะเขาถึงได้แบบว่า เหมือนกับ พยายามวางแผนต่ออะว่าเออพอไปดูดวงมาแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะวางแผนต่อไป ว่าจะทำยังไงดีนะคะแต่ดูแล้วตัวเขาอะ ยังไม่ได้ที่จะแบบว่า รีบเข้ามาคุยมาเคลียร์อะไรกับคุณแบบเร็วๆนี้นะเหมือนเขากำลังตั้งท่าอยู่นะคะคือกำลังไปเรียบเรียงอยู่เออ ไปเรียบเรียงคำพูดก่อนแล้วก็อาจจะรอให้เวลานะคะมันผ่านไปสักระยะหนึ่งก่อนน่ะ แล้วค่อย หาจังหวะดีๆจังหวะเหมาะๆนะคะ เข้ามาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ตัวคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะนะ เป็นคนที่มีเซนส์มีพรสวรรค์ในตัวเองก็ได้ด้วยนะคะก็ไม่แน่เหมือนกันนะ บางทีอ่ะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์เองก็ได้ด้วยนะคะ อ่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ take action อะไรกับคุณแต่เขากำลังวางแผนการอยู่เนาะแล้วก็ตัวเขาอาจจะ ส่องคุณอยู่เนี่ยแหละเนาะส่องนะคะส่องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะเพราะว่าบางท่านนะคะอาจจะอยู่ไกลกันบางท่านก็เป็นรักทางไกล บางท่านก็ห่างไกลกันไปแล้วห่างกันไปนานแล้ว แต่ว่ายังเห็นกันอยู่นะคะบนโลกโซเชียลออนไลน์เนาะ อ่า ตัวเขาก็จะส่องคุณนะคะต่อไปนะ ส่องไปก่อนแล้วก็คิดวางแผนไปก่อน โอเคอ่ะงั้นเรามาดูต่อนะว่าข้อความนะคะ ข้อความจากคนรักเก่าชาว ธาตุลมนะคะ ตัวเขามีอะไรที่อยากพูดอยากบอกอยากสื่อสารกับตัวคุณบ้าง <coughs> ตัวเขามีข้อความอะไรที่อยากพูดอยากบอกอยากสื่อสารกับตัวคุณบ้างนะคะ อืมสี่ไม้เท้า ยังไง ยังไง The Star นะคะ อาจจะมีพลังงาน ของชาวราศีกุมนะคะ เข้ามานะ ควีนถ้วย อ่ะ หนึ่งดาบมาอีกแล้ว อืม เหมือนเขากำลังวางแผนอยู่นั่นแหละนะ แล้วก็ The Strength นะคะ อาจจะมีพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ เขาอยากบอกว่าตัวเขา ตัวเขาอยากจะเคลียร์กับคุณ เออ อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะทำทุกอย่างให้มันจริงจังชัดเจน อยากจะจัดการกับปัญหาต่างๆนะคะ ให้มันแบบว่าจบสิ้นไป อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้กลับมา มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน กลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในบางท่านนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วนะ บางท่านเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วนะคะ เป็นคู่ชีวิตกันมาก่อน หรือว่าอาจจะ เคยวางแผนนะคะ ในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานอะไรกันไว้นะ แล้วมันก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยแหละเกิดขึ้นมานะคะ ทำให้แผนการนะคะ งานมั่นงานแต่งของคุณนะ มันก็ เออเหมือนกับ มันก็สลายหายไปเนาะ แต่ว่าตัวเขาเองนะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงรอคอย ยังคงรู้สึกว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขา อาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมานะ มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะ เหมือนกับว่าคุณสองคน ถ้าได้ลองห่างกันไปสักพักหนึ่งอะ แล้วกลับมาพบมาเจอกันใหม่อะ เขารู้สึกว่า มันอาจจะ มีความรู้สึก ที่ดีๆให้กันนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าตัวเขานะคะ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อนะ มีความเชื่อ ว่า คุณกับเขาอะ มันยังไม่ได้จบกันแค่นี้หรอก มันยังจะต้องมีโอกาส เนาะ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ ยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในอดีตที่ผ่านมา แล้วตัวเขาเองก็ยังคงมีความ เชื่อมั่น ยังคงมีความหวังอยู่ในใจของเขาด้วยอ่ะ อืม เขาเชื่อว่าถ้าสักวันหนึ่งถ้าคุณกับเขาเนาะ ห่างกันไป แล้วได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง มันน่าจะเคลียร์กันได้ เข้าใจกันได้ มีการ เหมือน เหมือนยอมให้กันน่ะ เออ แล้วก็กลับมา มีความสุขกันนะคะ ในบางท่านนะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของอีโก้นะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีการไม่ค่อยยอมกันเนาะ ทัศนคตินะคะ ความคิดเห็นหรือว่านิสัยใจคอนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะค่อนข้างแตกต่างกันนะ หลายอย่าง แต่ตัวเขายังอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ดูแล้วอะตัวเขาไม่ได้ถอดใจนะ ที่เห็นว่าคุณกับ เอ่อ คุณกับเขาอะเงียบหายกันไปเนี่ย คุณอาจจะคิดแบบ เออ เขาเงียบไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่จริงๆแล้ว มันเป็นแค่การเงียบนะคะ เพื่อ เพื่อไปวางแผนก่อนนะ เขาไม่ได้อยากจะถอดใจจากคุณ เขายังอยากจะพยายามกับคุณอยู่ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้บางทีมันก็มีในเรื่องของอีโก้นะคะ เข้ามาทำให้ อาจจะรู้สึกเหมือนกับประมาณว่า เฮ้ย ถ้าเขากลับมาง้อคุณหรือว่ากลับมาคุยอะไรกับคุณ เขาจะเสียหน้าไหมเนาะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ ต้องบอกตามตรงเลยนะว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ มีมาดมีฟอร์มเยอะ กลัวการเสียหน้าด้วย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับพูดคำไหนคำนั้นนะ ไม่อยากคืนคำอ่ะ แล้วถ้าหากว่าเขาจะกลับมาใช่ไหม มันก็อาจจะดูแบบ เฮ้ย เหมือนแบบเคยพูดอะไรกับคุณไว้อ่ะ เออ แล้วกลายเป็นว่าถ้าเขาจะกลับคำอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาแบบ เขาเสียหน้าเสียเซลล์เสียฟอร์มมากๆอ่ะ แต่ว่าตัวเขาเองนะ ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆนะคะ เขาอาจจะยอมนะ อาจจะยอมให้คุณ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เขาต้องเสียหน้านะ เสียหน้าเสียฟอร์มไปบ้างนะคะ แต่เขารู้สึกว่า เขาอะยังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่เนาะ ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆ ยอมเสียหน้าก็ยอมอะ โอ้ จะยอมแบบว่าต้องกลืนน้ำลายตัวเองก็ยอมอะ ขอแค่ให้คุณกลับมานะคะ กลับมามีความสุขกัน กลับมารักกัน กลับมาเข้าอกเข้าใจกันเนาะ เพราะว่าบางท่านเคย plan ในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานอะไรกันไว้แล้วนะ เขาก็ยังอยากจะให้เป็นไปตามแผนการนั้นอยู่นะคะ อืม ฉะนั้นนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับตัวคุณนะคะ อ่ะ ถ้ามันถึงจังหวะเวลาที่ใช่เนาะ ต่อให้เขาจะต้องเสียหน้านะ เขาก็จะยอมนะ เพื่อคุณนะคะ อืม จะยอมลดอีโก้ของตัวเองลงมาเพื่อคุณนะ เพื่อความมั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ตัวเขาคิดถึงคุณมากนะ อืม ทั้งคิดถึง ทั้งรู้สึกเสียใจด้วยอ่ะ คือมันค่อนข้างมีหลายอารมณ์เลยอ่ะ มันผสมปนเปกันอยู่ อยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ ทั้งคิดถึงทั้งเสียใจแบบอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เออ ตัวคุณก็ยังคงเป็นคนที่เขา อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยู่นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ในบางท่านนะคะ ตัวคุณหรือว่าตัวเขานะ อาจจะเป็นคนเด่นคนดังด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็น ดาราศิลปินนักร้องนะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะ เป็นคนที่มีหน้ามีตาในแวดวงสังคมก็ได้ด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ข้อความนะคะ จากเขาคนนั้นก็เป็นประมาณนี้นะ เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรนะ ไพ่เขาบอกว่า it is safe for you to love นะคะ แล้วก็ past life relationship นะ แล้วก็ playfulness นะคะ ขึ้นมา อ่า ไพ่เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนกับมันเป็นการห่างกันไปเพื่อรอคอยวันที่คุณสองคนจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ไพ่เขาบอกว่าถ้าวันนั้นมันมาถึงนะคะ วันที่คุณสองคนได้หวนกลับมาหากันน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย อยากให้คุณนะคะ ทั้งสองคนเปิดใจให้กันเนาะ แล้วก็มอบแต่สิ่งดีๆให้กันนะคะ มอบความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆให้กัน ไพ่เขาบอกว่า บางทีอะความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะตึงเครียดเกินไป เครียดกันมาเยอะแล้วนะคะ ถ้าได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ ไพ่เขาบอกว่าให้ลอง เอ่อ นึกถึงเรื่องอะไรที่มันแบบว่า ทำให้ตัวคุณกับตัวเขาอะแบบ เออ ได้คุยกันแล้วมันก็ได้มีความรู้สึกที่แบบ เหมือนย้อนกลับไปนะคะ ในช่วงเวลาที่มันดีๆอะ ระหว่างคุณสองคนน่ะ พยายามคุยกันถึงเรื่องราวดีๆนะ มันอาจจะเป็นความทรงจำเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ อะไรระหว่างคุณสองคนที่แบบ เออ มันก็เป็นโมเมนต์ที่ดี โมเมนต์ที่น่ารักเนาะ นะคะ พยายามแบบว่า เออ คุยกัน รื้อฟื้นความสัมพันธ์กันเนาะ ด้วยเรื่องราวเก่าๆ ที่มันเคยทำให้คุณทั้งสองคนหวั่นไหวกันนั่นแหละเนาะ กลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มันจะต้องไม่มีความตึงเครียดใส่กันด้วยนะ จะต้องคุยกันแบบว่า เหมือนแบบ คุยกันแบบผ่อนคลายอะ สนุกสนานกันน่ะ เออ คุยกันแล้วมันแบบเป็นเรื่องที่ทำให้คุณสองคน รู้สึกมีความสุข เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปนะคะ ในวันเก่าๆเนาะ แล้วมันก็รู้สึกแฮปปี้นะคะ ทำให้มันไม่ต้องมีบรรยากาศอะไรที่มันแบบตึงเครียดต่อกันอีกนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณทั้งสองคน ได้กลับมา เหมือนกับว่ารำลึกความหลังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นนะ อ่ะ มาดูไพ่ Magical Time นะคะ ได้ไพ่ Pilgrimage นะคะ ไพ่เขาบอกว่าชีวิตมันก็เหมือนกับการเดินทางเนาะ อ่ะ ก็ขอให้คุณนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ออกเดินทางไปพร้อมๆกันนะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันยังมีโอกาสอยู่เนาะ มันยังสามารถให้โอกาสกันได้อยู่นะคะ คุณสองคนจะต้องออกเดินทางไปพร้อมกันเนาะ จับมือกันไว้ให้แน่นๆด้วยนะคะ แล้วก็เดินไปด้วยกันเนาะ แล้วก็พยายามเหมือนกับว่า เอ่อ ตั้งเป้าหมายไว้อะว่าจุดหมายปลายทางในความสัมพันธ์นี้ของคุณทั้งคู่คืออะไรนะคะ เหมือนกับว่าปักธงไว้เนาะว่าโอเคอ่ะเราสองคนอยากจะแต่งงานกัน อยากจะใช้ชีวิตด้วยกัน อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากจะรักแล้วก็ดูแลนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันไปนานๆแบบนี้นะ ก็ให้ปักหมุดกันไว้นะคะ แล้วก็จับมือกัน แล้วก็เดินไปพร้อมๆกันนะคะ มันอาจจะมีแสงสว่างนะคะ อยู่ที่ปลายทางของคุณทั้งคู่ก็ได้เนาะ โอเคค่ะ พลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ส่องกันแค่แบบว่าพอน่ารักกรุบกริบก็พอเนาะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่อยากให้มันแบบ ไม่อยากให้มันไปเป็นพลังงานอะไรที่มัน ไม่ดี นะ มากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้อยากจะไปให้ความหวังอะไรกับใครมากเกินไปนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะแบบเออรอคนเก่ารอนานแล้วก็ไม่กลับมาเนาะ อ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคุณกับตัวเขาว่าน่าจะรู้ดีมากที่สุดแหละในความสัมพันธ์เนี้ย ว่ามันยังมีแนวโน้มกันอยู่ไหมนะ มันมีแนวโน้มที่จะได้กลับมา หากันใหม่หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วคุณสองคนแบบจบกันไปแล้วจริงๆนะ หรือว่าถ้าหากว่าคนเก่าของคุณถ้าเขาแบบว่าเออไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่อะไรไปแล้วนะคะ คลิปนี้มันก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะต้องถึงเวลา move on เนาะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของ เอ่อ ของใครหลายๆคนที่อาจจะตรงกับในคลิปนี้นะ เออ ที่แบบคุณกับเขายังมีโอกาสนะคะ ได้กลับมาหากันอยู่นะ อ่ะ โอเค พลังงานในคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ การกด Subscribe ให้กัน แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทาง channel นี้กันเนาะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ ก็รบกวนแอด ไลน์ ไอ ดี มานะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้นะ ก็จะเป็นการจองคิวนะคะ แล้วก็แจ้งโอนเพื่อจองคิวไว้ล่วงหน้านะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ มาสอบถามรายละเอียด แล้วก็สอบถามตารางคิวว่างกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ พลังงานในคลิปนี้ ก็เป็นประมาณนี้ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะติดตามในช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปเจอกันได้นะคะที่เพจ Facebook Tarot by Jummy นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ